สวัสดีนะครับ ชาว YouTube ทั่วโลกนะครับผมเพื่อนๆของลุงศักดิ์ FC ของลุงศักดิ์ทั่วโลกนะครับ วันนี้ลุงศักดิ์จะมาทำซี่โครงนะครับซี่โครงหมูเนี่ยที่ร้านลุงนะครับ จะมีเมนูอยู่หนึ่งเมนูนะครับที่เราทำนี่ก็เป็นประมาณ 4 เมนูได้นะครับ แต่วันนี้ลุงจะเอามาแค่เมนูเดียวนะครับ ทำเป็นซี่โครงกระเทียมนะแต่ว่าเราจะต้มก่อนนะครับ ต้มให้สุกก่อนเพื่อสะดวกในการใช้งานนะครับ เวลาเรายุ่งๆนี่ เราไม่ต้องมาทำนานนะครับ ซี่โครงกระเทียมของลุงวันนี้ก็ทำง่ายๆครับ เพราะว่าต้องมีซี่โครงอยู่แล้ว มีกระดูกเป็นเศษอยู่แล้วนะครับ ที่ต้องใช้ กระดูกที่ลุงทำวันนี้มันจะเหลือ เป็นเศษเนื้อเศษกระดูกนะครับทำได้หลายอย่างเหมือนกันนะครับ อยู่ที่ว่าเราจะเอาไปทำเมนูอะไรนะครับผมมันดัดแปลงได้เยอะ แต่ของลุงที่เห็นนี่ก็คือ เป็น ซี่โครงย่างนะครับซี่โครงกระเทียม แล้วก็เศษหมูก็เป็นหมูบดนะครับ เศษกระดูกก็เอาไปต้มน้ำซุปได้ครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเมนูได้อีกเยอะมาก แต่ของลุงทำแค่นี้พอนะครับ มันวุ่นวายมากๆครับปวดหัวนะครับ เยอะเกินนะครับ กระดูกชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ที่เป็นเศษนะครับ เราจะมันแล่เนื้อออกนะ แล่เนื้อออกเพื่อจะเอาไปทำเนื้อบด ถ้าเป็นกระดูกที่มันมีเนื้อติดอ่อนๆ เราก็จะห้ามไปเป็นซี่โครงกระเทียมนะครับซี่โครงเปรี้ยวหวาน หรืออีกซี่โครงหลายได้หลายอย่างครับ อันนี้หัว อ่อนๆนี้เราก็จะเอาไปทำโครงกระเทียมนะครับ สำหรับใหญ่ๆ เราก็จะเอาเป็นน้ำซุปนะ ถ้าเป็นเศษเนื้อก็เป็นหมูบดแล้วทำเมนูได้หลายอย่างครับ หมูบดเนี่ยในร้านลุงก็จะมีเมนูเยอะที่ใช้หมูบดนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ใช้ทำเป็นเมนู เนื้อที่เราหั่นหมูที่เราหั่นมันจะเหลือเศษต้องทิ้งหมดเลยนะครับ วันนี้ลุงก็จะมาแนะนำนะครับสำหรับร้านอาหารที่ใช้ซี่โครงหมูเยอะๆนะครับ จะมีเศษอยู่นะ ทุกอย่างใช้ได้หมดเลยนะครับ ห้ามทิ้งเด็ดขาดนี่ครับเป็นเนื้อบด นะครับเป็นหมูบดนะครับ นี่ก็แยกออกไปอย่างนี้เลยนะครับ เพื่อนๆที่เปิดร้านอาหารเอาไปใช้ได้นะครับ ไม่มีลิขสิทธิ์ไม่ห่วงนะครับ สูตรของลุงนี้ทำทุกวันนะครับทำแบบนี้ เราจะไม่ทิ้งหมูเลยนะครับ หมูนี่มัน ทำได้หลายอย่างหลายเมนูนะครับ วันนี้เสียงลุงก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ยังไม่สบาย ยังไม่ค่อยสบายดีเท่าไหร่นะครับ ยังอากาศมันเปลี่ยนแปลงครับ เสียงก็ยังเปลี่ยนอยู่นะ เป็นหวัดเล็กน้อยครับตอนนี้ เป็นหวัดเล็กน้อย หรือว่าปานกลาง เดี๋ยวเราก็จะดูกันว่าซี่โครงของลุงทำอะไรได้บ้างนะครับ ส่วนที่1เราก็จะทำซี่โครงกระเทียมครับ ส่วนที่2เราก็เอาไว้ต้มน้ำซุปนะครับ ส่วนที่3เราใช้บดทำเมนูต่างๆในร้านของลุงนะครับผม ลุงจะต้มกระดูกนะครับ กระดูกจะต้มครั้งที่1นี่คือได้น้ำซุปนะครับ แต่ลุงไม่ได้ถ่ายตอนต้มมา แต่ว่าอันนี้ก็เหมือนกันนะ ต้มครั้งที่1เราจะได้น้ำซุปหม้อใหญ่ นะครับ น้ำซุปที่อร่อย นะครับ ที่เราตักออกมานี่ก็คือต้มน้ำเกลือ เอามาต้มน้ำเกลือให้เค็มๆนะครับ ใส่เกลือไปแล้วก็ใส่ผงนิดหน่อยนะครับ ให้กลมกล่อม น้ำซุปเราก็รักษาไว้ใช้ในร้านทำก๋วยเตี๋ยวอร่อยดีมากเลยนะครับ น้ำซุปจะเข้มข้น เพราะว่ากระดูกเยอะแล้วกระดูกอร่อยนะครับ เสร็จแล้วต้มเสร็จแล้วก็ประมาณ10นาทีนะ ตักออกให้สะเด็ดน้ำ พักไว้ให้เย็นนะครับ หาแล้วปิดซะ ถ้าไม่ปิดเดี๋ยวมันจะแห้งหมดนะครับ เราจะได้น้ำซุปแบบนี้นะครับ ที่เข้มข้นแล้วก็ใสแหนวเลยนะ เสร็จแล้วพอเย็นแล้วเราก็ใส่ถุงแพ็คเป็นออเดอร์นะครับ แล้วก็เอาไปเข้า freezer เลยนะครับ เวลาเราจะใช้เนี่ยเราก็ สมมติว่าเราใช้ตอนเช้า แล้วก็คืนนี้เรากลับบ้านเราก็เอาออกไว้ให้มันละลาย ละลายเองเลยครับ ธรรมชาติ เราจะเอาไปปรุงได้อร่อยนะครับ รสชาติเค็มอยู่แล้ว ปรุงนิดหน่อยใช้ได้เลยนะครับ เปิดน้ำมันไฟร้อนแล้วเอากระเทียมใส่เลยครับ ตามด้วยซี่โครงของเรานะครับ แล้วก็พริกไทยดำเหยาะลงไปนะ แล้วก็เอาน้ำซุปลงไปนิดนึงนะครับ ไม่ต้องมากนะครับ เพราะเราจะผัดเราไม่ได้ต้มนะครับ แล้วตามด้วยซอสมหัศจรรย์ของลุง1ช้อนนะครับ ช้อนเดียวจบเลยครับ ไม่ต้องไปหยิบหลายอย่างนะครับ แล้วก็เอา ซีอิ๊วดำซีอิ๊วหวานข้นก็ได้ตาแมงปอหรือตาอะไรก็ได้ครับ แต่งสีเพื่อให้สีมันออกแดงๆหน่อยนะครับ จะได้ไม่ขาวนะ เสร็จแล้วตบด้วยแป้งข้าวโพดลงไปนะครับ เดี๋ยววันหลังลุงจะมาทำวิธีทำแป้งข้าวโพดนะครับ สำหรับร้านอาหารนะครับ ทำไงให้อยู่นานนะ เดี๋ยวคลิปหน้าแล้วกันนะ คลิปหลังต่อไป เมื่อไหร่ยังไม่รู้นะ เสร็จแล้วครับ ผัดแบบน้ำขลุกขลิกนะครับ แล้วก็มีน้ำยืดๆนิดๆนะครับ ตัวแป้งจะได้ จับซี่โครงนะครับ เวลากินก็จะแก้มกับผักที่รองจานไปเนี่ยครับ ลูกค้าจะกินแก้มกับผักนะครับ น้ำข้นๆขลุกขลิกขลุกขลิกนะครับ ใส่แป้งนิดหน่อยนะครับ เท่านี้เองเสร็จแล้วครับ ซี่โครงหมูกระเทียมครับ ก่อนที่เราจะเอาไปผัดนะครับ แนะนำให้เข้าไมโครเวฟให้ร้อนสักหน่อยหนึ่งก่อนนะครับ หรือไม่ก็บางคนสะดวกก็ให้เอาไปทอดสักนิดหนึ่งนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ลุงด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ขอบคุณ FC จังหลายกำลังใจที่ให้จดจำ ขอฝากกดไลค์เป็นแรงใจและกดติดตาม ลุงศักดิ์ เด้อคือนามอย่าลืมกันโปรดจำเอาไว้